ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา มาอยู่กับ ล้อ Majorette กันอีกแล้วนะครับ สำหรับรหัสที่วันนี้เราจะมาแกะกันนะครับ เป็นรหัส BK 130323 นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ได้มาจาก 7-Eleven เหมือนเดิมนะครับ ในราคา 139 บาท ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าข้างในวันนี้เราจะได้รถอะไร ครับ มาดูกันเลยนะครับ วันนี้เราจะได้รถอะไรนะครับ ทายกันถูกไหมเอ่ย อ้าว คันนี้เป็น Majorette Tune Up นะครับ เป็น Majorette Tune Up มาดูกันสิครับ เป็น Audi นะครับ ครับ เป็น Majorette Tune Up นะครับ เป็น Audi นะครับ เขียนว่า Audi Sport นะครับ หมายเลข8 จัดอยู่ในโหมดของ Super Rare นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็น Majorette Tune Up Series 2 นะครับ อยู่ในโหมด Super Rare ครับนะล้อกว้าง ตัวล้อเป็นยางนะครับ ลายของล้อค่อนข้างสวยงามนะครับ ครับ ถ้าเป็นทางค่าย Majorette นะครับ ก็จะรายละเอียดค่อนข้างครบนะฮะ ไฟหน้าจะทำเป็นใสนะครับ ไฟท้ายก็จะมี แต้มสีมาให้นะครับ ที่เรียกว่าเป็น Majorette Tune Up คือมันสามารถ ตกแต่งได้นะครับ อย่างนี้ก็ ถอดล้อถอดยางได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ยางจะดูเป็นแบบ ยางล้นๆนะครับทำให้ล้อดูแบบว่าเป็น มีออฟเซ็ตนะครับ ลึกเข้าไปข้างใน เวลาเราจะ ประกอบมันก็ถอดออกได้ นะครับ นี่ถอดยางออกมา เห็นไหมครับ ถอดยางนะครับ ยางถอดได้ทั้ง4ล้อนะครับ หลังจากเราถอดยางเสร็จนะครับเราก็สามารถถอดชุดแต่งของเขาออกมาได้นะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวชุดแต่งที่ถอดออกมาแล้วนะครับตัวรถก็จะเหลือแค่นี้ครับ ครับหลังจากที่เราถอดออกมานะครับทีนี้เราก็จะเห็นรายละเอียดของรถแล้วครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Audi R8 เห็นไหมครับสเกล 1/58 ครับ ตัวรถก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ประมาณแบบนี้เลย ส่วนถ้าเราอยากจะ ใส่ชุดแต่งกลับเข้าไปก็ทำได้ง่ายๆครับ นี่ครับใส่เข้าไปทีนี้เราก็ใส่ที่นี่เรียบร้อยละ เราก็มาใส่ยางนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วจากรถที่ดูเป็นรถสปอร์ตธรรมดาก็กลายเป็นรถสปอร์ตที่ดูดุดัน นะครับยางก็ดูล้อใหญ่ขึ้น ออฟลึกขึ้นนะครับสวยงามเลยครับ ก็วันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ